ขอบคุณครับดร.ประภัส ศรีกุลกิจนะครับ แนะนำ พิธีกรผู้ดำเนินรายการนะครับวันนี้ก็เป็นกันเองนะครับเรา เป็นบรรยากาศแบบสบายๆเป็นครั้งที่สอง สำหรับเวทีสภาประชาชนคนพิษณุโลกนะครับ วันนี้ เป็นการเปิดโอเพ่นนะครับไม่ได้มีการจัดตั้งคณะผู้ฟัง ครั้งนี้ผู้คนก็มาตามอัธยาศัยนะครับเราก็จะทำให้เป็น วิถีของคนพิษณุโลกให้ได้นะครับว่าเมื่อถึงวันที่ 6 ของทุกเดือนแล้ว ก็จะมีคนผู้คนหลั่งไหลมา พูดคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับ อนาคตของพิษณุโลกด้วยกัน เพราะฉะนั้นครั้งแรกๆก็ยัง ไม่ติดก็มีคนเท่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าคนที่มานี่ถือว่าเป็นคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้และเป็นคนที่มีคุณภาพจริงๆวันนี้นะครับคณะวิทยากร ที่จะมา พูดคุยบนเวทีนะครับก็มีด้วยกัน4ท่าน ท่านแรกนะครับผมขอแนะนำและขอเรียนเชิญนะครับท่านเป็นรองประธานหอการค้าจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ปัจจุบันเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับ เรียนเชิญดร.พิษณุกันแตงครับ นี่มาในภาคประชาชนนะครับภาคหอการค้าจังหวัดพิษณุโลกครับ ท่านที่สองนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้เพื่อปวงชนนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือมหาวิทยาลัยชีวิต ท่านอาจารย์กิตชุนวรรณครับ ท่านที่สามนะครับ ท่านเป็นประธานเครือข่ายวิทยุชุมชนจังหวัดพิษณุโลก ท่านเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญาครับอาจารย์กนกศักดิ์ลิขิตไพวันครับ ส่วนท่านที่สี่กำลังเดินทางมานะครับเดี๋ยวท่านมาถึงแล้วก็จะเชิญท่านขึ้นเวทีเลย วันนี้ก็ ขอ ทักทายผู้ฟังทางบ้านด้วยนะครับเราถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุร่วมด้วยช่วยกันนะครับ 92.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับเวลา